สำหรับข่าวดังในช่วง สองสาม วันนี้นะครับก็คือการที่คนเนี่ยโดนแฮกบัตรเครดิตนะครับหรือว่าโดนแฮกระบบบัญชีเนี่ยทำให้มีการถอนเงินจำนวนน้อยๆเนี่ย เป็นเอ่อ transaction ที่หลายครั้งมากนะครับแล้วก็ทำให้เงินเนี่ยบางคนเนี่ยหมดบัญชีเลยทีเดียวนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมาพูดถึงปัญหานี้ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของระบบการค้าขายออนไลน์นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างในแนวทางความคิดของผมนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวินจากช่อง Win Invest นะฮะซึ่งเป็นช่องที่พูดถึงเรื่องของการเงินการลงทุนนะแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในสังคมด้วยนะฮะซึ่งวันนี้เองนะผมจะมาพูดถึงปัญหาที่เกิดการแฮกบัตรเครดิตขึ้นเป็นหมื่นคนนะในประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมตกใจมากนะครับทางหนึ่งนะอีกทางหนึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้ามาตอกย้ำความมั่นใจที่ผมเนี่ยได้อยู่ในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะการใช้ wallet ในเรื่องของการส่งเงินการมีบล็อกเชนนะที่ควบคุมในเรื่องของความปลอดภัยความเป็น decentralized อยู่แล้วนะส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผม เอ่อรู้สึกดีนะฮะแต่ก็ต้องเสียใจนะครับกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ โดนนะครับแฮกบัญชีหรือว่าโดนดึงเงินออกไปด้วยในตรงนี้ซึ่งวันนี้เองนะครับปัญหานี้ที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นปัญหาหนึ่งที่ผมมองว่านะฮะ เอ่อเป็นเรื่องที่ตั้งใจทำเกิดขึ้นหรือเปล่านะเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยมาตระหนักนะครับแล้วก็ยอมรับนะฮะการเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกการเงินดิจิตอลเพิ่มมากขึ้นโลกของการใช้บล็อกเชนเพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าอย่างก่อนที่เราจะเจอ New Normal การที่จะบังคับให้เรา work from home ได้หรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตไปหลายๆอย่างนะครับก็มีเจ้าเชื้อโควิดนะครับเข้ามาทำให้ชีวิตเราเนี่ยเกิด New Normal ขึ้นมานะแต่การที่จะเตือนคนไทยว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมแล้วนะที่จะเข้าสู่การที่จะทำ ซี ดี บี ซี นะครับหรือว่าเป็นเงินบาทดิจิตอลเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญแต่คนเนี่ยทำยังไงคนถึงจะฟังทำยังไงคนถึงจะแบบรับรู้การเตือนนะฮะเกิดเหตุการณ์การแฮกหมู่ขึ้นมานะครับ อันเนี้ยผมก็สงสัยว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการค้าขายออนไลน์นะครับรูปแบบอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็จะมีเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะการที่เราเนี่ยจะซื้อขายด้วยบัตรเครดิตก็จะเปลี่ยนไปนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆลองดูตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับว่าในเรื่องของบัตรเครดิตเนี่ยบัญชีธนาคารที่มีการโดนตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือเดบิตนะครับก็มีเรื่องของการเตือนนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพจ Dharma Addict ด้วยนะครับที่ได้แชร์ข้อมูลตรงนี้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็บอกถึงเรื่องของนี่นะครับนี่เป็นบัตรเครดิตหรือว่าบัญชีนะครับก็พยายามที่จะทำอะไรพวกนี้ออกมาซึ่งผมมองว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ดีมากๆถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะค้าขายให้ปลอดภัยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีส่วนหนึ่งที่จะมาบอกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะปรับตัวให้ดีมากขึ้นนะวันนี้เนี่ยสำหรับการค้าขายออนไลน์นะเราจะมีเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ อี เอ็น เอส นะฮะเป็นตัวที่ทำโดเมนเนี่ยเป็น wallet เลยนะครับเป็นเจ้า wallet ใน คริปโตเคอเรนซีนะครับก็เราสามารถที่จะโอนเงินนะครับหรือว่าตั้งโดเมนนะครับโดยการที่ เขาเนี่ยเรียกว่าระบบ Web ทรี นะครับก็คือจะมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นมีความเป็น Decentralized เพิ่มมากขึ้นนะการที่ข้อมูลจะหลุดหรือสูญหายเนี่ยก็มีโอกาสที่ยากมากขึ้นนะครับโดยตรงนี้เองนะฮะผมมองว่าการที่เกิดขึ้นของระบบโดเมนพวกนี้นะครับก็จะช่วยสร้างในเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็เป็น wallet ด้วยนะครับถ้าเกิดแม่ค้าออนไลน์เนี่ยที่ไหนที่มีเอ่อเรื่องของเว็บไซต์ที่เป็นของตัวเองนะครับโดยเฉพาะเว็บไซต์ global เช่นอาจจะเป็นเว็บไซต์ Nike Adidas ใครที่แบบมีสาขาทั่วโลกอยู่แล้วแล้วคุณเนี่ยต้องแยกเว็บไซต์ไปแต่ละประเทศนะครับคุณก็สามารถที่จะจดโดเมนเดียวนะครับให้คนโอนเงินเข้า wallet แล้วมีการจัดส่งทั่วประเทศได้นะครับผมมองว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งมิติของการเปลี่ยนแปลงทางเรื่องของการค้าขายออนไลน์นะครับถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับปรับตัวเข้าสู่โลกของการค้าขายออนไลน์ก่อนนะก็ลองไป regis นะครับด้วยการใช้โดเมนเนี่ยในส่วนของเป็นเจ้า Ethereum โดเมนตัวนี้ได้นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการรองรับนะครับเยอะมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ดอท คอม นะครับ ดอท org ดอท ไอ โอ ดอท แอป ดอท เอ็กซ์ วาย ซี นะครับ ดอท อาร์ต อะไรเงี้ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะซึ่ง Ecosystem ของมันนะครับก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งแอปที่เข้ามาใช้นะครับหรือว่าตัวอย่าง Coinbase เองนะก็เข้ามาผมก็มองว่าเป็นเอ่อเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ใช้รวมกับตัวเอ่อ wallet ที่เรามีอยู่แล้วอย่าง MetaMask ที่หลายๆคนก็คงจะมีนะครับโดยตรงนี้เนี่ยผมมองว่านะฮะแม่ค้าออนไลน์นะครับคุณมีเพจ Facebook อยู่แล้วนะครับคุณมีหลายๆที่อยู่แล้วนะครับแต่พวกนั้นเนี่ยในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะหรือว่ายังเป็นอะไรที่ไม่ได้เป็น Decentralized จริงๆนะฮะการที่คุณเริ่มต้นก่อนนะฮะมีเว็บไซต์ที่เป็นเจ้าตัว Decentralized แบบนี้เนี่ย ที่เป็น ยู อาร์ แอล มาก่อนนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญคือเป็น wallet ด้วยนะครับสามารถตัดเงินของเรานะครับค่าเอ่อ ยู อาร์ แอล ไปได้เลยนะครับหรือว่าค่า hosting ไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับก็คือคุณสามารถที่จะค้าขายได้ทั่วโลกเลยถ้าคุณเป็นคนไทยอยากที่จะส่งออกของประเทศไทยไปทั่วโลกนะครับทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราจะรับเงินเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากแต่ถ้าเขาสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์นะคุณจัดส่งให้เลยแล้วก็โอนเงินเข้าโดเมนคุณเลยจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับเป็นการปฏิวัติรูปแบบของการค้าขายออนไลน์ไปได้อีกแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งในส่วนนี้นะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมสนับสนุนแล้วก็อยากให้หลายๆคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือทำงานด้านออของการขายของออนไลน์อยู่นะฮะลองเอาไปพิจารณาแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับโลกที่จะเปลี่ยนไปนะครับวันนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไปแน่นอนนะอดีต บิตคอยน์ ยังกลายเป็น scam อยู่เลยยังเป็นอะไรที่แบบมาหลอกเป็นแชร์ลูกโซ่นะฮะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยผมมองว่าทุกคนนะครับ ที่เข้ามารู้จัก Bitcoin เนี่ยมีไอเดียเดียวกันคือ Bitcoin คือของที่ซื้อไว้แล้วก็เก็บไม่ได้มีไว้ขายนะครับเราก็สะสมเพื่อที่จะสะสมมูลค่าเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะซึ่งสิ่งนี้เองนะจะเป็นแนวความคิดของคนสมัยใหม่นะโดยเฉพาะในเรื่องของวัยรุ่นสมัยใหม่มีทองคำอาจจะเพื่อใส่เท่เฉยๆนะฮะแต่สิ่งที่เขาอยากเก็บก็คืออยากเก็บ Bitcoin ไว้นะฮะและในอนาคต Bitcoin ก็อาจจะเป็น อะไรที่แบบง่ายมากขึ้นนะเพราะว่า Bitcoin Lightning เองนะฮะได้ใช้แล้วก็ได้ proof แล้วนะฮะว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับผมเลยมองว่าเราเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะมีการใช้จ่ายผ่านระบบพวกนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะแล้วมี ข้อเสนอแนะนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับบอกเล่ากันได้ในเชิงสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ใครที่มีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะอยากที่จะ support หรือนะฮะอยากที่จะ มาแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ผ่านทางช่องทางคอมเมนต์นะครับถึงโลกที่เปลี่ยนไปหรือว่าการค้าขายออนไลน์ที่เปลี่ยนไปนะฮะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ